วันนี้มาสำรวจ น่าจะเป็น โรง หรือ ที่ดูดน้ำ สูบน้ำ ประปา น่าจะเป็นที่สูบน้ำประปา ของสมัยก่อน มีอยู่สองแห่ง ติดติดกันทำเหมือนบ้านเลย แล้วก็คล่อมทางน้ำ ออกมาก็เป็นตรงนี้ เหมือนเครื่องโรงสูบน้ำเก่า เมื่อกี้เดินไปอันนู้นมา ประมาณนี้ ลักษณะภายนอกทำอย่างสวยเลย แต่โทรมละ เป็นน้ำธรรมชาติแล้วก็เหมือนทับคล่อม คลองมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไหลสู่แม่น้ำ เราจะเห็นรอยขยะ มันไหลรวมอยู่ตรงนี้ มาจากคลองมาจากแหล่งน้ำ เข้า เมื่อก่อนน่าจะมีคนอยู่ เฝ้าปั๊มน้ำ ก็มีร่องรอยการวางเครื่อง การถอดออกของเหล็กปั๊มน้ำ การวางหินเนี่ยอย่างสวยงามเลย และดูมั่นคงมาก การเรียง สภาพภายนอกจากหินจากอะไรน่าจะ เป็นร้อยปีหรือเปล่า เวลาน้ำสูงๆก็น่าจะอยู่ถึงระดับนี้ สูงอยู่ น่าจะเคยถึงระดับนี้ นี่ซากปรักผักพัง ลงไป คือบ่อนี้โรงเรือนสองอันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว ใหญ่โตมากและสงสัยมากตอนแรกคิดว่าเป็นบ้าน เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่อาคารนู้น อาคารนู้นสวยเหมือนกัน น่าจะมีห้องร่องรอยของคนอยู่มาก่อน ชั้นบนแล้วเขาก็ตัดออก ตัดไม้ออกด้านบน มันเป็นภาพนิ่งถ่ายมาแต่ว่าไม่ได้ภาพ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้จะเป็นคลองธรรมชาติ โอ้ย ตกใจ นึกว่าตกซะแล้ว ก็จะเป็นโรงเรือนอย่างนี้ น้ำสีขุ่นๆหน่อยนึง ไม่หน่อยอะ ขุ่นมากเลย อันนี้โรงเรือนที่เราไปเมื่อสักครู่ ชั้นบนมันเดินขึ้นไปไม่ได้แล้วล่ะ มันมีชั้นที่สองที่มันเป็นที่วางปั๊มน้ำหรือเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ แต่ตัดออกหมดแล้ว เหลือแต่ตอเหล็กกับฐานตั้งเครื่อง ด้านบนก็มีบันไดขึ้นไปเหมือนเป็นที่พักให้พนักงานเฝ้า แต่ว่าตัดไม้ออกหมดแล้ว คงกันไม่ให้คนขึ้นไปเป็นที่ซ่องสุมประมาณนี้ แต่การสร้างรูปแบบอะไรดูสวยงามและดูแบบไม่น่าเป็นแค่โรงพักน้ำ โรงสูบน้ำอย่างเดียวอะ ทำวิจิตรมาก คือประณีตอะ มีลวดลายมีอะไร เราก็จะเจอฝรั่งล่าสมบัติอยู่คนหนึ่ง ไปซื้อแม่เหล็กมา มาดูดหาโลหะ มีเครื่องจับโลหะด้วย <laughs> วันนี้การผจญภัยวันนี้ก็จบแล้ว ตื่นตาตื่นใจเล็กน้อย มันสวย มันเก่าอะ เสียดายอะ เขาไม่น่าทิ้งเลย กลับบ้านดีกว่า หิว สวัสดีค่ะ